สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ใน Minecraft ใน mod ของ Dragon Fire กัน ซึ่งใน mod ของ Dragon ตัวนี้นะคะ มันก็จะมีทั้งมังกร แล้วก็จะมีชุดเกราะ แล้วก็อาวุธ แล้วก็มีชาวบ้านตัวใหม่ๆเข้ามาด้วย จะเป็นยังไงถ้างั้นลองเข้าไปเล่นกันเลย และนี่ก็คือคุณชาวบ้านที่ไม่ใช่พ่อค้าเร่ต่อไป เพราะว่าเขาไม่ได้มาขายของเร่
แต่เขามาเลี้ยงมังกร
แต่เขาเป็นพ่อค้าเลี้ยงมังกร
ดูสิมังกรสวยๆเท่ๆหล่อๆทุกตัวเลยนะ
ซึ่งชาวบ้านเร่นะคะ เขาก็จะกระจัดกระจายออกไปตามไบโอมต่างๆนะคะ เขาก็จะอยู่ประจำไบโอมของเขา ซึ่งถ้าเราไปตามไบโอมต่างๆ แล้วเผอิญว่าเจอพ่อค้าเร่แบบนี้เขานะคะ เราก็สามารถที่จะค้าขายกับเขาได้เลย ซึ่งเราเนี่ยก็จะต้องเอาของที่เขาต้องการมาขายนะคะ เพื่อแลกกับไข่มังกรเอามาฟัก เรามาดูตัวแรกกันเลยดีกว่า ที่เราแลกมาได้นะคะ เจ้าตัวนี้น่าจะเป็นมังกรไฟค่ะ เพราะว่ามันออกสีส้มๆแดงๆอะเนาะ
อุ้ยไข่มีปีกด้วย
หน้าตาไข่ก็จะเป็นแบบนี้
มีหูด้วยนะ
เราก็จะฟักเองได้เลยนะ แค่กดวางไข่ค่ะ แล้วก็คลิกขวา แล้วน้องก็จะค่อยๆ ฟักไข่ออกมา เจ้าตัวเนี้ยมันชอบกิน pork chop ค่ะ ชอบกินเนื้อหมู เพราะฉะนั้นเวลาต้องการจะเลี้ยงมังกรใน mod นี้นะคะ จะต้องใช้เนื้อหมูจำนวนเยอะพอสมควรค่ะ ในการเลี้ยงน้องให้โต โอ้โห แต่พอโตแล้วตัวใหญ่มากเลยนะ แล้วตัวนี้ก็มีความสามารถในการพ่นไฟได้ค่ะ หรือว่ายิงไฟได้
อ๋อหอตัวบะเอก
แค่เราใส่อานเราก็ขี่น้องได้แล้ว
ว่ามันสีส้มเลยนะสวยเชียว
น้องสามารถบินไปยิงไปได้ด้วยนะ เท่มากเลยล่ะดูดิ ว้าว มังกรไฟ
ขอขี่ด้วยด
<laughs> มันยังมีมังกรอีกหลายธาตุเลยนะ
ี
ที่ให้เราฟักแล้วก็เอาไปเลี้ยง
เฮ้ยอะไรร่วงลงมาเฮ้ย
มันยิงลูกไฟได้
ดาวตกเหรอโอ้โหมาเป็นลูกเลย
น้องยิงลูกไฟออกมาได้
โอ้โหน้องวัวกระจุย
นี่ดูดิ เอฟเฟกต์พ่นไฟของน้องเท่มากเลยนะ
ขอขี่ด้วยดีขอขี่ด้วยคอนอนนอนนั่งน่ารักเชียว
เราสั่งให้น้องนั่งได้ด้วย
ไปกันเลยตอนนี้นั้นเป็นของพี่เคนแล้วยาฮูไปเลย
ทำไมหัวทิ่มแบบนั้นล่ะ
ก็อยากกินแกะนะสิเอ้ยไม่โดนเฮียนี่พ่นเลยปูดปูดปูดอะไรกันเนี่ย
วืดวืด แล้วมังกรเนี่ย นอกจากจะสามารถช่วยเราต่อสู้ได้แล้วนะคะ มันก็ยังสามารถ drop เกล็ดของมันค่ะ แล้วก็มา craft เป็นพวกชุดเกราะกับอาวุธได้ด้วยนะ น้องว่ายน้ำได้
อุ้ยน่ารักเชียวนั้นชอบเล่นน้ำ
ใน mod นี้มันก็จะมีแอนิเมชันของตัวมังกรเองด้วยค่ะ รู้สึกว่าเหมือนน้องจะอยากว่ายน้ำนะเอ้ยมังกรมันมีท่าแอนิเมชันของแต่ละตัวด้วยนะ
อุ้ยน้องดิฟในน้ำใหญ่เลยถ้าทางน้องจะร้อนนะ
ว่ายน้ำ drift ได้ด้วย <laughs> ก็จัดว่า mod นี้นะคะ เป็นมังกรที่น่ารักมากเลยนะ ดูดิ มันมีอีกหลายแบบไปนะวิมันกัดมันกัดพ่นไฟ
ป
โอ้เท่มากูเท่มาก
ดปูดพ่นเลยนี่แน่นี่แน
ไม่โดนไม่โดน
่ น้องต้องสายตาสั้นแน่ๆเลยอ่ะต้องซื้อไว้ให้น้องแล้วล่ะ
รู้สึกว่า damage น้องจะไม่แรงสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าเอฟเฟกต์สวยมาก
โอ้ยพ่นจนคอแหบคอแห้งเลยวะละไม่แน่ต้องเป็นไก่ย่างไก่ย่างกับแกะย่างไม่โอ้โหยกระตุยไหมวันนี้
อ้อมว่ามันมืดนะพี่เคน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเขาลองยิงดิเอ้ยมันยิงเราเล็งลำบากอะมันไม่โดนอะ
มาเด้ เฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่ไม่ได้เป็นที่มังกรแล้วเป็นที่คนขี่มากกว่า
มันน่าจะวืดนะ ตัวต่อมาก็คือ Crank Egg มันน่าจะแบบเหมือนคางคกนะตัวเนี้ย เดี๋ยวลองฟักดูก่อน ตัวของเขาเนี่ยก็จะออกโทนสีเทาๆนะคะ คล้ายๆกับพวกหินเนาะ เป็นสีหินอะไรประมาณเนี้ย แล้วหน้าตาก็เหมือนคางคกซะด้วย คางคกแบบมีปีกอะไรอย่างเงี้ยล่ะ
ว้าวตัวเบ้อเร่อเลย
เอ้ยน้องกินโคเป็นอาหาร
ถ้าทางน้องตะมุตะมิน่าดูเลยนะ
ทำไมหน้าน้องเศร้าอย่างนั้นน่ะ
เออจริงด้วยอ่ะโอ้โอ้โอ้แม่ต้องเศร้านะโอเอโอเอโอ
โอ้หน้าน้องเศร้ามากเลยนะ อุ้ยแต่ดวงตาน้องแบบเป็นสีเขียวผสมกับสีเหลืองด้วยล่ะ
แล้วน้องอ้วนขนาดนี้จะบินไหวไหมเนี่ยไปแล้ว
บินได้ดิ บินได้จริงๆไง
ว้าวไม่น่าเชื่อเลยปีกอันเล็กนิดเดียวก็จะบินได้ด้วยนะ
<laughs> ตัวนี้ไม่กินหินแต่กินโคแทน
น่ารักไปอีกแบบนะแบบเนี้ย
มาเดี๋ยวเขาขาขี่มั่ง โอ้นี่มันยิงไฟได้
เฮ้ยอ้อมเขียวมันจะบินขึ้นเหรออ้อมหนักขนาดนั้น
นี่ตัวเล็กมันยิงไฟได้พี่เคน มันพ่นไฟได้เห็นเปล่า
โอ้โหตุยเย่เลยทีเดียว
นี่เขาบอกว่าโหดนะโหดเห็นตัวเล็กๆแบบเนี้ยมาลองกับเจ้าฮัทดูดิ เอ้ยมันพ่นทีนึงติดไฟ damage หมู่เลยนะดูดิ
ว้าวติดพิษไฟกันรัวๆเลย
แต่ว่า damage มันไม่แรงพอนะ damage มันน้อย มันก็เลยหลายที่หน่อยกว่ามันจะตุยกัน
ไม่เป็นไรซาดิสยังให้เจ็บสิบ
แต่ว่าชอบย่างสดอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ <laughs> ตัวนี้น่ารัก เดี๋ยวให้น้องนั่งรอกันนะ ซึ่งเราก็สามารถสั่งให้น้องนั่งรอได้แบบนี้ เวลากลางคืนเนี่ย ก็จะมีท่าแอนิเมชันนอนหลับของพวกมังกรด้วยนะ น่ารักมากๆเลยแหละ ส่วนไข่ใบต่อไปก็คือ Cobra Egg น่าจะเป็นงูเห่าปะ หรือว่างูจงอางหรือว่างู cobra ปะเฮ้ย
ไหนยังไม่เห็นเหมือนงูเลย
มันคืองูผสมกับมังกร
ไอ้เปียกเนี่ยนะไหนโม้เปล่า
เป็นลายสีม่วงด้วย
เฮ้ยมีแผงคอจริงๆด้วย
เฮ้ยมันมีแม่เบี้ยด้วย มันชูแม่เบี้ยได้ด้วย
โอ้ยน่ากลัว
<laughs> เฮ้ย นี่มันงูกับมังกรผสมกันนี่นะ
เนี่ยมันงูครอบบ้าจริงๆด้วย
ตัวนี้ต้องยิงพิษได้ นี่ไง ยิงพิษได้จริงๆด้วย สามารถพ่นพิษได้ตัวนี้
โอ้ยน่ากลัวจังนี่มันพิษงูคอบบ้านี่นะ
ถ้าโดนก็จะติดพิษนะ
เออแต่พวกนี้มันไม่ติดหรอก
ไม่น่าจะติดนะพวก undead อ่ะ <laughs> แต่ว่าก็โดน damage นะ เฮ้ยมันติดพิษ
ว้า
เฮ้ยมันโดน damage อยู่
โหดอยู่นะ
มันก็ตุยอยู่นะ แต่ว่าต้องยิงหลายทีนิดนึงไว้เท่มากตัวนี้สวยมากเลย เหมาะสำหรับผู้หญิงมากเลยนะตัวเนี้ย แต่ว่ามันเป็นโทนสีม่วง เฮ้ยถ้าทางน้องจะแบบว่าไม่ค่อยชอบพี่เคนป่ะ
เฮ้ยใครว่าน่ะน้องชอบพี่คิดจะตายเนี่ยพ่นเลยปูดปูดปูด
ก้มหัวใหญ่เลย เดี๋ยวกันพ่นทางปากแล้วออกทางตูดป่ะ
เฮ้ยอันนั้นมันตอดแล้วอันนี้พ่นพิษต่างหากเล่านี่แน่นี่แน่
โอ้สวยมากสวยมาก
เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะ
แต่ละตัวเขาก็จะมีความสามารถของแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะ ดูดิ ตัวนั้นก็พ่นไฟ ตัวนี้ก็พ่นพิษ
แต่สีสวยจุง
สีสวยเหมาะกับผู้หญิงนะอุ้ยดูเวลามันบินดิ มันเก็บเท้าไว้นะโอ้ปีกสวยมาก
นี่จอแบบดิฟด้วยโอ้โหเย็ดเลย
ให้น้องลงน้ำก่อน ช่วงนี้อากาศร้อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่น้องเป็นมังกรหรือน้องเป็นน้องหมากันแน่เนี่ย
น้องกำลังฝึกว่ายน้ำอยู่
พาลูกหมาตกน้ำเปล่า
เดี๋ยวเราจะให้น้องนั่งรอเหมือนเดิมนะ เอาละจ้ะนั่งรอก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูไข่ใบต่อไปกันค่ะ ไข่ใบนี้มันชื่อว่าดากูล่าเอกซึ่งน้องเนี่ยกินเนื้อวัวเป็นอาหาร
ว้าวอุ้ยหน้าตาไม่ธรรมดา
ก็จะต้องให้เนื้อวัวสดเยอะหน่อยนะ
โอ้โหตัวใหญ่อีกแล้ว
พอโตเต็มที่เนี่ยเราก็เทมน้องเลยแค่เราใส่อันเนี่ยเราก็ขี่น้องได้แล้วล่ะเดี๋ยวดูท่าเดินกันนะ
วิดูนั้นนี่แขนอยู่ที่ปีกด้วยนะท่าทางจะดุอะเนี่ย
เวลาเดินน้องก็จะชูแขนนะเพราะว่าแขนกับปีกของน้องเนี่ยมันติดกันเหมือนเดินสองขาเลยเนาะ
ไปกันเลยฮ่าฮ่ายี่ห้านี่พ่นไฟได้ด้วย
ตัวนี้ก็ยิงไฟตัวนี้เป็นมังกรไฟนะอ้าวหัวทิ่มเฮ้ยเดี๋ยว
หัวที่หัวตามอึกเอาหัวแทงพื้น
เอาหัวมองโลก <laughs> เวลาจะจอดเนี่ยมันต้องแบบมองโลกนิดนึงนะเอาหัวแบบมุดนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราจะลองบินดูวู
อ๋อหอไม่โดนเลย
อย่าเพิ่งบินขอยิงก่อนฟู
พ่นซะอลังการเลยแต่ไม่โดนเลยนะ
โอ้ โดนมันติดไฟอยู่แต่ว่ามันไม่ตุย damage มันน้อย
ขอแรงๆเลยขอร้อนกว่านี้อีก
ก็มังกรมันต้องติดไฟใช่ไหมแบบนี้แล้วสมจริงแล้ว
โอ้โหย่างสดเลยทีเดียว
มันไม่ใช่หงเพลิงแล้วที่แบบไหม้ทีเดียวแล้วตุยอันนั้นมันหงเพลิงแล้ว <laughs> อันนี้มันมังกร <laughs> แล้วก็ไข่ใบต่อไปค่ะมันชื่อว่า Elf Egg ก็คือจะเป็นไข่ของเอลฟ์นะคะเอลฟ์มังกรไหนดูดิออกมาเหมือนผีเสื้อแน่ๆเลย
ไหนจะหูแหลมเปล่า
ลายมันเหมือนผีเสื้อดูดิเหมือนจะเป็นธาตุพืชปะ
อุ้ยนั้นมาแล้ว
นี่มันมังกรหรือผีเสื้อเนี่ย
โอ้โหดูสีปีกสีสวยเชียว
โอ้ยน่ารักปีกเป็นผีเสื้อเลยเนาะก็คือไม่ใช่ปีกมังกรนะเป็นปีกผีเสื้อแล้วก็มีพลังในการยิงควันใส่ลุงออกมานะ
ว้าวไหนไม่เห็นเป็นสายลุ้งเลยเป็นละอองดาวตั้งหาก
อ๋อเป็นละอองดาวใช่เปล่า
แหมนี่ก็สวยนะทำไมน้องหัวหม่งโลกอีกแล้ว
เหมือนจะเป็นละอองพิษเนาะเฮ้ยมันน่ารักนะตัวเนี้ยเหมาะสำหรับผู้หญิงอีกแล้วผู้หญิงก็ต้องแบบขี่ตัวน่ารักน่ารักสวยๆแบบนี้ใช่ไหมเห็นแล้วแบบว่าโลกมันสวยขึ้นเยอะอาจจะลองยิงดูเอาโดนมังกรตัวอื่นเฉยโดนเพื่อน
อาจีเดี๋ยวก่อนเล่นดีๆเดี๋ยวเพื่อนแย่แล้วโอ้เจ็บแล้ว
อุ้ยกว่าจะโดนเนาะหลายดอกเหมือนกันนั่นแหละ
เดี๋ยวน้องเป็นผีเสื้อ
ให้นางลองฝึกว่ายน้ำ
เอาน้องไปว่ายน้ำเฉย
อากาศร้อนให้ลองฝึกว่ายน้ำไปก่อนจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะมังกรอ่ะน่าจะมีทั้งหมด21แบบเนาะหรือว่า21ชนิดนั่นแหละแต่ว่าวันนี้คัดมาแค่14ชนิดก่อนเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมารีวิวพวกชุดเกราะอาวุธแล้วก็มังกรตัวที่เหลือละกันไม่งั้นคลิปมันจะยาวมากเลยนะเอาล่ะตัวนี้ก็ให้น้องนั่งรอไปก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูไข่ใบต่อไปกันดีกว่าไข่ใบต่อไปก็คือ Falcon Egg น่าจะย่อมาจากแบบดัดแปลงมาจากพวกกบหรือเปล่ากบมังกรอะไรประมาณเนี้ย
ว้าวกบก็มี
โอ้โห ออกมาเหมือนกบจริงๆด้วยตัวนี้กินปลาคอส
อาจี เอ้ยนี่มันเขียดตะปาดนี่นะ
เอ้ยตัวสีเขียวกบเขียว
ว่ามันจะกินพี่เคนไหม
มันเป็นกบ เอากบเป็นสีเขียวไงตัวนี้น่าจะพ่นพิษได้เหรอไม่ได้พ่นพิษเขาพ่นฟองอากาศ
คนเป็นน้ำฟองสบู่นี่นะปูดปูดปูด
พ่นเป็นฟองน้ำ
อุ้ยสวยที่เหมือนกันนะ
เป็นฟองอากาศฟองน้ำมาดูดิ
แบบนี้ก็เท่
อันนี้ก็ damage ไม่แรงสักเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าโดนมันก็จะติดแบบหายใจไม่ออกนะ
เฮ้ยบินได้ด้วย น้องตูตามากเลยอ่ะ
เหมือนกับว่าจะจมน้ำอะไรประมาณเนี้ย
ไม่น่าเชื่อนะว่าจะบินขึ้นได้เนี่ย
บินได้ทุกตัวทุกตัวบินได้หมดแต่ว่าเพียงแต่ว่าจะยิงอะไรออกมาได้เท่านั้นแหละเฮ้ยดูยังไม่สงกรานต์เลยนะเล่นน้ำซะแล้ว ไปฟืดฟืด
โอ้โหหัวทิ่มหัวตำเลยทีเดียว
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเอาล่ะเจ้ามังกรกบน้อยเราอยู่น้ำก่อน <laughs> เฮ้ยดูดิมันดิฟล้อได้ด้วยอ่ะว้าแสดงว่าว่ายน้ำบ่อยใช่ป่ะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมาเปล่าเนี่ย
โอ้ล้อฟรีล้อฟรี <laughs> หมุนติ้วเลย
เดี๋ยวเราจะให้น้องนั่งรอตรงนี้ก่อนนะ
ตานั้นน่ากลัวจังเลยเจ้าเล่ห์นะ
ซึ่งมังกรแต่ละตัวนี่ก็ตัวแปลกๆทั้งนั้นเลยนะต่อไปก็จะเป็นการัสเด็กตัวนี้ก็จะแบบว่าออกแนวแฟนตาซีนิดนึงนะนี่ดูสกอนขอบทองซะด้วยฟึบออกมาแล้ว
อุ้ยโอ้โหมังกรทองคำเหรอ
นี่น้องกิน glowstone
โอ้โหกินของแพงด้วย
น้องน่าจะเป็นมังกรแบบแห่งแสงสว่างหรือเปล่าเพราะว่าน้องกิน glowstone เป็นอาหาร
อุ้ยข้างหน้ามีเกราะหน้าอกด้วยโอ้โหเท่จุงตัวนี้
ตัวนี้เท่เพราะตัวใหญ่แล้วก็มีเขาด้วยโอ้น้องพ่นแสงออกมาได้เป็นคล้ายๆกับแสง glowstone นะซึ่งก็มี damage เหมือนกัน
ว้า ว ตอนแรกนึกว่าจะพ่นสายฟ้าซะอีกนะพ่นออกมาเป็นลูกไฟอีกแล้วเหรอ
ใช่ตอนแรกนึกว่าสายฟ้าแต่ว่าเห็นมันกิน glowstone ไงก็ว่ามันต้องพ่นแสงออกมาแน่ๆเลยเอาหัวทิ่มอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเขาลองขี่ดูบ้างนี่ลองยิงดูดิยิงกับเจ้าฮัทนี่แหละใช้การได้ดีเลยล่ะ
<laughs> น้องก็หิว โอ้โหอันนี้โดนเต็มเต็มโอ้โหเจ็บแทนเลย
เราใช่ป่ะโดนเต็มๆ
น่าดิ <laughs> เดี๋ยวก่อนยังไม่โดน
ยิงโดนพวกเดียวกันด้วย <laughs> ลองลงน้ำดิโอ้
เฮ้ยขึ้นมาการจมแล้ว
ถ้าลงน้ำก็จมน้ำอะนะ
หลับสเบย
มังกรว่ายน้ำไม่เป็น
นั้นเป็นมังกรแสงนั้นว่ายน้ำไม่ได้
แต่น้องก็ว่ายท่าลูกหมาตกน้ำได้นะดูดิขึ้นมาละ
อันนั้นพี่เคนก็ว่ายได้
<laughs> แต่ให้น้องนั่งรอตรงนี้ก่อนละกันนะเพราะว่าตอนนี้เริ่มเยอะแล้วจำนวนมังกรของเรานะคะมันเริ่มเยอะแล้วค่ะเราก็จะให้น้องนั่งห่างๆกันหน่อยนะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่สวยอีกตัวนึงแหละแล้วก็ตัวต่อไปค่ะชื่อว่ามัสเตค่ะตัวนี้มันแบบว่าคล้ายๆในเทพนิยายป่ะไม่แน่ใจเพราะว่ามันจะตัวออกโทนสีดำๆมานะ
อุ้ยเหมือนมีเพชรอะไรอยู่ข้างบนด้วยเฮ้ยเขี้ยวกุด
มันกิน obsidian มันน่าจะอยู่ใน Nether หรือเปล่าอ่ะ
เหมือนเขี้ยวกุดเลย
เพราะว่ามันกิน obsidian ใช่มันตัวดำเมี่ยมทั้งตัวเลยนะ
อ๋อ แต่ไม่กุดแล้วเขี้ยวงงเลย <laughs> แต่ก็เท่นะดูดิตรงกลางมีหัวใจหรืออะไรด้วยสีแดงๆอ่ะ
ตรงกลางเหมือนมีผลึกสีแดงๆอยู่ด้วยอ่ะ
นี่ไงโอ้โหปูดปูดโอ้โหควันดำเลย <laughs> นี่มัน
ยิงออกมาเป็นควันสีดำด้วยนะ
PM 2.5 ชัดๆเลย
โอ้ยยิ่งกว่า PM 2.5 อีกอ่ะดูดิ
โอ้โหเครื่องแรง ว้าวสุดยอดไปเลยตัวนี้เครื่องแรงเวอร์
ขมเหลาควันดำออกมาเลยโอ้ดูหางดิหางงอนด้วยนะหางขอดด้วยอ่ะดูดิ
เท่เกิน
ตัวนี้สวยว้าตัวนี้เท่มากเลยนะนี่บินเลี้ยวได้ด้วย
เฮ้ยเจอเหยื่อแล้วอ้าวน้องไม่ยอมกิน
น้องไม่ตีเราจะต้องช่วยน้องโจมตีต่างหากเราตีลองให้พ่นดูดิพ่นเข้าไปพ่นเข้าไป
เออโอ้ยควัน
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยเพิ่มมลพิษอีกแล้วโอ้ย
ยังเพิ่มได้อยู่
เฮ้ยนายฮัทหนีมาแล้วโอ้ยเต็มหน้าพี่เคนเลย
นั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นอย่างนั้นเฮ้ยเกือบแล้วเกือบตุยตามไปหน่อยตามไปหน่อยเฮ้ยกว่าจะตุย
พี่เคนจะตุยแทนแล้ว
<laughs> เอาละจ้านั่งรอตรงนี้ก่อนนะวิปีกของมันเป็นสีดำทั้งปีกเลยนะ เพียงแต่ว่าแผงคอของน้องด้านในเนี่ยเป็นสีขาว แล้วก็ตัวต่อไปค่ะเป็น Night Light Egg ค่ะ ตัวนี้ก็น่าจะออกโทนแบบว่าเรืองแสงอะเปล่าวะมันกินโกอิงค่ะปึ๊บนี่มาแล้วโอ้โห
อุ้ยสีสวย
ยังกับ RGB นะ
ว้าวแต่น้องมีสองสีนะ
น้องมีเขียวอ่อนกับเขียวเข้มในตัวนะ แล้วสีมันก็วุบวับวุบวับสะท้อนแสงเรืองแสงได้
แต่อย่างนี้ก็สวยไปอีกแบบนะดูสีนี่สิโอ้โหแสบตาจุงเบย
นี่พ่นออกมาเป็นพิษนะ
ใครว่าน้องพ่นขี้มูกออกมาต่างหากล่ะฮัทเฮ้ยฮัทเฮ้ย
ไม่ใช่น้องพ่นพิษ ถ้าโดนก็จะติดพิษตุยนะ
นึกว่าติดขี้มูกตุยฮัทเฮ้ยฮัทเฮ้ย
ตอนนี้ก็โหดเป็นกัน ดูดิ เอ้ย ดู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 พ่นพิษดิ พิษเป็นแบบว่ากลุ่มควันหมอกสีเขียวๆอ่ะ โอเค เราจะมาลองกับฮัทดูบ้างนะลองยิงดู มันก็จะติดพิษ แต่ว่าพวกม็อบตัวไหนโดนก็จะติดพิษแล้วตุยนะ
โอ้โหทีเดียวตายเลยอุ้ยอันนี้โหดของจริง
ประมาณ 2-3 ทีอ่ะน่าจะตุยนะ
ใช้ได้อยู่นะ
เดี๋ยวจะให้น้องนั่งพักตรงนี้ก่อน แล้วก็ตัวนี้เป็น Night Stacker Egg เรามาดูดีกว่าว่าเป็นโทนสีม่วงๆแบบนี้ออกมารูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงนะ เฮ้ย <laughs> นึกว่าแมงมุม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีหูเอาไม่ใช่หู มันคือปีก ปีกที่เหมือนหู
ว้าวโอ้โหพ่นควันดำอีกแล้วนี่ไงปูดปูดเป็นไงล่ะ
เฮ้ยดูหูมันดิ หูมันแหลมๆเหมือนแมวเลยนะ ตัวนี้ก็พ่นควันดำเหมือนกัน
เอาท่อไอเสียไปไม่แน่นี่แน่นี่แน่
เฮ้ยตัวนี้ก็โหด
ตั้งชั้นมลพิษอีกแล้ว
โอ้ สวยมากเลยดูดิ ดูใกล้ๆสวยมากเลยนะ เวลานั่งก็เท่ ไข่ใบต่อไปค่ะคือ Lex Egg ค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นไดโนเสาร์ผสมระหว่างมังกรหรือเปล่า
เฮ้ยหรือว่าเขาเป็นญาติกับไทแรนโนซอรัสนะ
ดูดิ รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับไดโนเสาร์นะ
เฮ้ยมีเขาด้วย
แต่ว่ามีปีกบินได้
ไม่มีเขาเดียวอ่ะเป็นยักษ์เหรอ
เราดูตาดิ ตาสีแดงด้วยมีเขาเดียวด้วย
โอ้โหนี่ ตกลงนั่นพ่นไฟหรือยังนะทำไมมันเหมือนกำลังเอื้อเอื้อออกพ่นไม่ออกเอื้อออก
เหมือนมันกำลังจะพ่นแบบคล้ายๆกับฝุ่นอะไรประมาณนี้ป้าผงฝุ่นน่ะ
นี่แหละ PM 2.5 ของจริงนะอันเนี้ย
โอ้ยแต่ว่ามันน่าจะโหดเหมือนกันนะลองดูกันเอาไม่โดน เหมือนกับว่าถ้าโดนเราจะติด slowness หรือเปล่าอ่ะเฮ้ยยิงยิงเฮ้ยไม่โดนมันวืดทุกอันเลย
วันนี้เจ้าฮักพลิ้วมากเลยยิงเท่าไหร่ก็ไม่โดนนะ
ฮัทไม่ได้พิ้วเราอ่ะแบบว่ายิงไม่โดนเอง
น่าดิ
<laughs> มันเล็งยากอะเนาะแล้วก็ตัวต่อไปค่ะ ชื่อว่า Skull Egg ค่ะ ตัวนี้ก็แบบว่าเป็นโทนสีแดงๆเนาะลองดูก่อนว่าหน้าต่างมันจะเป็นยังไงเฮ้ยเหมือนมังกรไฟเลยอ่ะเพราะว่าแบบว่าเกล็ดมันเป็นสีแดงอะเนาะส่วนใต้ท้องมันเป็นสีขาวนี่อย่างเท่ดูดิตัวใหญ่มาก
โอ้โหแดงแดงมังกรนี่แหละต้องสีแดง
มีเขาคู่ด้วย นี่มันสามารถยิงไฟออกมาได้นี่สิมังกร
โอ้ยอยู่ที่หางสิที่หางเป็นไฟด้วยนะ
ใช่ที่หางเป็นไฟด้วยตัวนี้น่าจะโหดนะอ๋อดูดูดูมันยิงไฟรัวๆเลย
เท่เกิน
แบบว่าใครชอบสีแดงก็เลือกตัวนี้ได้เลยนะ เพราะว่าตัวนี้มันสวย อันนี้น่ารักมากเลย โอเคเดี๋ยวให้น้องนั่งก่อน เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะละ
เต็มไปหมดแล้วเนี่ย
ค่อนข้างจะมีอีกหลายตัวนะ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเราก็จะมารีวิวมังกรตัวที่เหลือนะคะ แล้วก็รีวิวพวกอาวุธกับชุดเกราะด้วยเนาะ ต่อไปจะเป็น Snowflake Egg ค่ะ ก็จะเป็นมังกรหิมะเนาะ
อุ้ยท่าทางจะสีสวย
อ๋อ นี่เกือบเกิดแล้ว เกิดแล้ว เกิดแล้ว น้องฟักออกมาจากไข่แล้ว
ว้าวตัวน้อยเดียว
น้องกิน snowball นะ โอ้ กิน snowball เยอะเหมือนกันนะ นี่คือรูปร่างตัวตนที่แท้จริงของน้อง น้องก็จะอยู่ในพวก biome หิมะนะ
เดี๋ยวนะอ้อมเย็นก้นจุงเบยอ้อก้นจะแข็งแล้ว
น้องยิงเป็นหมอกควันหิมะออกมาได้ไอ้ดูดิยิงออกมาเป็นคริสตัลเลยนะ
นั่งแล้วหายร้อนเลยนะ
เป็นคริสตัลหิมะออกมาเลยเท่มากเลยตัวนี้
<laughs> บินไปเลย
ตัวนี้สมแล้วที่เป็นมังกรหิมะนะ
สีสวยจุงดูเอฟเฟกต์เขาสิ
เพราะว่าเอฟเฟกต์แบบยิงของน้องอะสวยมากเลย แต่ว่าจะ damage แรงแค่ไหนเดี๋ยวต้องลองดูนะ ถ้าเวลายิงอะน่าจะติดน้ำแข็งหรือว่าติด slow อยู่แหละ
ก่อนดู damage เอาให้โดนก่อน
ใช่
เฮ้ยโดนเพื่อน
ต้องยิงให้โดนก่อน <laughs> เกือบไม่โดน
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นก่อนโอ้เพื่อนตุยแล้ว
เกือบโดนเพื่อนเต็มๆ โอเคจ้านั่งรอกันนะ แล้วก็ไข่ใบต่อไปค่ะ มันชื่อว่าซากุระ egg ค่ะ มันก็จะเป็นไข่ใบสีชมพูแบบนี้ ชมพูเข้มกับชมพูอ่อนค่ะ หน้าตามังกรก็จะคาวาอี้แบบนี้นะคะ เพราะว่าน้องแบบทำมาจากซากุระนะ โอ้ดูบนหัวของน้องดิ มีแต่ดอกซากุระ
ว้าวน้องสวยจุงนี่มันมังกรดอกไม้
นั่นน่ะดิน่าจะเป็นมังกรดอกไม้นะ ดอกไม้ซากุระอะไรประมาณเนี้ย
นี่แหละตัวที่สวยที่สุดที่พี่เคนเลือก
ลองให้น้องยิงดูดิ อ๋อยิงออกมาเป็นละอองเกสรวิ damage ท่าทางจะเบานะ
โอ้ยแค่เห็นก็คันจมูกอะ
แค่เห็นหัวน้องก็คันแล้วดูดิ
นี่พ่นละอองเกสรหรือไงกันเนี่ย
มีแต่ดอกซากุระบนหัว <laughs> นี่ดูท่าบินยิงก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่าไทย
มีเท่เปล่า เป็นตัวผู้หญิงแต่ก็เท่นะ
โอ้ยคันจมูกจุงเบย
เหมือนน้องจะมีแผงคอด้วยแหละ และตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะปรับเวลานะคะ ให้เป็นเวลากลางคืน เพราะว่าเราอยากเห็นแอนิเมชันการนอนหลับของน้อง ชึบนี่ ทุกคนพร้อมเพรียงหลับกันหมดเลย แล้วมันจะมีแอนิเมชันตัว Z ขึ้นด้วยนะ แต่ว่านอนกรนอะไรประมาณนี้เนาะ ดูดิ บางตัวก็นอนกรนนะ พอนอนกรนก็จะมีเอฟเฟกต์นอนหลับหลับลึกแบบเนี้ย
หลับปุ๋ยกันทุกตัวเลยดูสิท่าทางจะหลับสบายทีเดียวนะ
อ๋อดูดิท่าทางจะแบบว่าอดหลับอดนอนมาจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> ก้นขอกฟีกันทุกตัวเลย
เห็นแล้วง่วงแทนเลย เฮ้ยตรงนู้นเขามีเรื่องอะไรกันน่ะ
อันนั้นเขาเป็นมังกรป่าเขาก็ต้องดุร้ายเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็รีวิว mod Dragon Fire ไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาต่อใน part ที่2กันต่อ ถ้าชอบมังกรแล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกดดิ่งให้กันด้วยล่ะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย